สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน วันนี้เราจะมาทำแกงไก่ใส่มะเขือกันนะคะ ช่วงนี้ก็เห็นแกงไก่ น้ำแกงข้นๆของหม้อแม่จูนก็นึกอยากจะทานขึ้นมาค่ะ แต่พอดีอันไม่ชอบทานตับไก่แล้วก็ไม่ทานเลือดนะคะ ก็เลยจะใส่แค่ตีนไก่ กับ สะโพกไก่แค่นั้นค่ะ จะทำยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาเตรียมไก่กันนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็จะมี ชิ้นส่วนของสะโพกไก่ติดน่องค่ะ สองชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็น ชิ้นส่วนของตีนไก่นะคะ อันจะใช้ชิ้นส่วนของตีนไก่อยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมหั่นชิ้นส่วนของไก่กันนะคะ ส่วนน่องตรงนี้ที่ หั่นออกไปก็คือจะแกงแบบเป็นน่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนไก่เนี่ย อันก็จะหั่นชิ้นค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ จะทำให้ไม่เละง่ายเวลาที่เราแกงนะคะ แล้วรสชาติก็จะซึมเข้าเนื้อแบบพอดีค่ะ เผื่อว่าเวลาเดือดแล้วเนื้อก็จะหดด้วยนะคะ แต่ถ้าใครชอบชิ้นเล็กๆก็ทานง่ายดีค่ะ โดยเฉพาะกับข้าวราดแกง แต่ว่าแนะนำให้ลดการเคี่ยวนะคะ ไม่งั้นเนื้อจะกระด้างแล้วก็เละเกินไปค่ะ เตรียมไก่เสร็จแล้วเราก็ จะตั้งหม้อทิ้งเอาไว้ ให้น้ำมันเดือดประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตีนไก่ลงไปในน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยน่องไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ชิ้นส่วนไก่ที่หั่นไว้อันจะไม่ได้ใส่ลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อให้เรียบร้อยเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต่อมาเราก็จะนำมะเขือเปราะมาล้างให้เรียบร้อยนะคะ มะเขือเปราะในวันนี้อันใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมะเขือเปราะมาหั่นกันนะคะ ตัดขั้วออกก่อนค่ะ ตัดออกไปเลย แล้วก็หั่นเป็น ชิ้นนะคะ หั่นเป็นสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัดขั้วออกก่อน แล้วก็ หั่นเป็น สี่ชิ้นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมะเขือเปราะมาแช่ในน้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะลดความดำของมะเขือเปราะค่ะ เวลาที่เราแกงเนี่ย มะเขือเปราะจะมีความขาวสวยนะคะ จะดูน่าทานค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมหั่น พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ตัดขั้วออกค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเฉียงๆแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชึบ ชึบ หรือใครจะหั่นแบบยาวๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเราก็พับกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นตรงนี้ออกมาได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูไก่ที่เราต้มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปื่อยๆกว่านี้นะคะ ก็ต้มสักประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำกันเลยนะคะ เปิดเตาแก๊สตั้งกระทะให้ร้อนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เทกะทิลงไปได้เลยค่ะ วันนี้อันจะใช้กะทิทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ จะค่อยๆเทลงไปค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ใส่กะทิไปประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆผัดให้กะทิเป็นประมาณนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไฟกลางค่อนไฟอ่อนค่ะ พอกะทิได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไป สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆหน่อยก็สักห้าก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ผัดพริกแกงไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงเริ่มจะส่งกลิ่นหอมนะคะ พอได้ น้ำประมาณนี้แล้ว ก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ ไก่ที่เราหั่นเอาไว้โดยที่ยังไม่ได้ต้มนะคะ มันจะมี ชิ้นส่วนไก่ ส่วนของสะโพกค่ะ ที่หั่นไว้เป็นชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็เอามาผัดให้ได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราไปต้มไว้ค่ะ เอาลงมาผัดค่ะ พอกะทิกับพริกแกงเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กะทิ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เราจะค่อยๆเติมนะคะ ในวันนี้อันใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ คนให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งเอาไว้ให้น้ำแกงเดือดประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ในวันนี้อันใช้น้ำตาลปี๊บ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา หก ช้อนโต๊ะค่ะ คนเครื่องปรุงให้เข้ากันดีแล้วก็ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่มะเขือค่ะ เทลงไปได้เลยนะคะ ก็เอาทัพพีนะคะ กดเข้าไปให้มะเขือเขาจมๆลงไปในน้ำนะคะ มะเขือจะได้ไม่ดำค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งเอาไว้ให้มะเขือสุกนิดนึงก่อนนะคะ จะไม่สุกมากค่ะ พอมะเขือสุกประมาณนี้แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดเตาแก๊สเตรียมตักเสิร์ฟนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำแกงเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใช้กะทิทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตร เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย